คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเครื่องดูดควันแบบอุตสาหกรรมรุ่นใหม่ของ ULKA ที่มีชื่อว่า ULKA-150 ครับ และตัวนี้นะครับกับกำลังดูดมากกว่า 285 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงเลยนะ นี่เลยนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับมาพร้อมกับหัวดูด 1 หัวด้วยกันนะครับ ความยาวที่ผมแถมไปให้ก็คือ 1.2 เมตรนะครับ นี่สามารถขดไปขดมานะครับ ตามที่เราจะใช้ตามหน้างานได้เลยนะ และตัวเครื่องนี้นะครับเขายังสามารถปรับการใช้งานโดยการบิดลูกบิดตรงนี้ได้นะครับ เมื่อเราบิดแล้วนะครับ เครื่องก็จะสั่งดูดนะครับ นี่เห็นไหมเขาก็จะดูดเข้าไปตรงนี้นะครับ เมื่อดูดเข้าไปปุ๊บ เขาก็จะเอาไปกรองข้างในแล้วก็ให้ลมดีออกมาข้างล่างนี้นะครับ นี่เลย และเครื่อง ULKA-150 นะครับยังสามารถดูดควันพิษควันไฟควันตะกั่วนะครับควันที่เกิดจากการที่เราทำงานนะครับที่มันเป็นสารอันไม่พึงประสงค์นะหรือก๊าซโลหะหนักอะไรต่างๆนะครับสามารถดูดและกรองได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูไส้กรองกันครับว่าภายในเขามีไส้กรองอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะแกะไส้กรองเครื่องให้ดูนะครับวิธีการแกะไส้กรองง่ายมากเลยเราแค่ปลดล็อกตัวนี้2อันนะครับเราดึงออกมาได้เลย นี่เลยนี่ก็จะเป็นหน้าตาของไส้กรองของเรานะครับปึ๊บยกขึ้นมานี่เราก็จะเจอกับไส้กรองแล้วนะครับ และไส้กรองชั้นที่1ของเรานะครับก็จะเป็นไส้กรองผ้าฝ้ายนะครับตัวนี้จะเอาไว้ดักจับพวก PM 60 นะครับเศษฝุ่นเศษเส้นผมนะครับที่เป็นอนุภาคใหญ่ๆจะใช้ตัวนี้ดักจับได้เลยครับและไส้กรองตัวต่อไปนะครับจะเป็นชั้นตัวที่2นี่เลยเราดึงออกมาอย่างนี้ปั๊บ นี่จะมีหน้าตาอย่างนี้นะครับเหมือนไส้กรองของรถยนต์เลยตัวนี้จะสามารถดักจับอนุภาค 0.3 ไมครอนได้นะครับ นี่เป็นลักษณะนี้นะครับ และตัวนี้นะครับเราต้องเปลี่ยนทุกๆ6เดือนนะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้สกปรกอะไรมากนะครับเราก็ใช้ลมเป่าก็ได้นะครับหรือให้ดีก็เปลี่ยนไปเลยก็ได้นะครับเปลี่ยนทุกๆ6เดือนนะและไส้กรองอันสุดท้ายของเรานะครับก็จะเป็นไส้กรองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับนี่ดูลักษณะของเขาตัวนี้นะครับทำหน้าที่ในการดักจับโลหะก๊าซต่างๆนะครับที่เป็นก๊าซโลหะหนักนะครับดูดได้ทั้งหมดเลยจะเป็นสารตะกั่วก็สามารถดูดได้ตัวนี้เองนะครับควรจะเปลี่ยนทุกๆ1ปีนะครับหรือถ้าเกิดว่าเราใช้งานหนักๆก็เปลี่ยนบ่อยๆก็ได้นะครับผมและด้านในตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่เราดึงไส้กรองออกแล้วข้างในนี้ก็จะเป็นใบพัดนะครับสังเกตดูนะจะเป็นมอเตอร์และตัวใบพัดเวลาเราใช้งานนะครับนี่เราหมุนอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็จะทำการดูดลมจากข้างบนนะครับออกไปข้างล่างมาแรงมากเลย นี่ถ้าได้ยินเสียงน่าจะแรงมากเลย โอเค ต่อไปก็จะเป็นขนาดของตัวเครื่องนะครับนี่เลยขนาดของตัวเครื่องอยู่ที่ 24.5 คูณ 28.5 นะครับแล้วก็สูง 34.5 ครับผมและน้ำหนักของตัวเครื่องนะครับจะอยู่ที่ 13 กิโลไม่ได้หนักไม่ได้เบาจนเกินไปนะครับสามารถตั้งไว้บนโต๊ะได้ เดี๋ยวผมจะอธิบายการทำงานของเครื่องนี้นะครับก็หลักการง่ายๆเลยหลังจากที่เราเปิดเครื่องนะครับเราก็ทำการเปิดสวิตช์ตัว dimmer ตัวนี้นะครับเปิดให้สุดเลยก็ได้แล้วเดี๋ยวเขาจะเร่งไฟนะครับ เพื่อทำการดูดมอเตอร์สั่งทำงานเนาะเขาก็จะดูดเข้าไปนะครับแล้วก็กรองข้างในเนี้ยออกมาเป็นอากาศที่ดีอีกทีหนึ่ง ผมจะให้ทิชชู่ตัวนี้นะครับเป็นเหมือนพวกเศษฝุ่นอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ให้ดูด นี่ลงไปแล้วเอาอีกอันนึงเอาอีกอันนึง นี่ไปแล้ว นะครับและทีนี้อากาศที่จะออกมาจากตรงที่กรองนี้นะครับก็จะอยู่ด้านล่างนี้นะครับเขาก็จะระบายออกมาข้างล่างนี้เลยเดี๋ยวผมปิดก่อน มาดูกันครับว่าเศษฝุ่นที่ดักเป็นอนุภาคใหญ่ๆอันแรกนะครับอยู่ไหนนี่จะอยู่ตรงนี้ครับ นี่เลยเห็นไหมทิชชู่ที่เราปล่อยมาเมื่อกี้เห็นไหมมันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบไส้กรองตรงนี้มันตันใช่ไหมอนุภาคใหญ่มันตันแล้วก็เอาไอ้ตัวสีขาวเนี้ยไปสะบัดก็ได้หรือไปเป่าฝุ่นก็ได้นะครับก็สามารถใช้หรือว่าจะไปเป่าฝุ่นแล้วก็สลับอีกด้านก็ได้เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานเลย ลูกค้าหลายคนบอกว่าเครื่องนี้มันดูดแรงไหมนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้งานจริงๆเลยนะครับโดยการใช้หนึ่งนะครับจะเป็นธูปนี่ผมเตรียมไว้ประมาณกำหนึ่งนะแล้วก็กระดาษนะครับเดี๋ยวผมจะเผาให้ดูเลยแล้วก็อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นตะกั่วนี่ตะกั่วเดี๋ยวผมจะละลายให้ดูว่ามันดูดได้ประมาณไหนจริงๆถ้าดูดธูปควันธูปอะไรพวกนี้ได้นะที่เหลือก็สบายแล้วครับ แต่ผมอาจจะต้องจ่ออย่างนี้นะเพราะใช้งานจริงก็คงไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะครับอ่ะมาดูกันเลย เดี๋ยวต่อไปนะครับผมก็จะทำการเทสโดยใช้ควันธูปนะครับนี่มีอยู่ประมาณกำหนึ่งนะอ่ะ เดี๋ยวผมขอจุดก่อนนะครับแล้วก็จะเปิดเครื่องเปิดเครื่องเลยดีกว่าเดี๋ยวควันออกปึ๊บอ่ะจุดไฟเลย เฮ้ย นี่แหละ ประมาณนี้เดี๋ยวยังไม่หมดยังไม่หมด ผมบอกเลยนะใครที่ชอบ ไหว้เจ้าที่นะครับหรือว่าต้องไหว้เจ้าที่ทุกๆวันแล้วก็มันจะอยู่ในห้องแอร์ใช่ไหม นี่แหละตัวนี้ตอบโจทย์จริงๆเห็นไหมควันที่ออกมาจากธูปนะครับก็ถูกดูดเข้าไปตรงนี้นะครับจนหมดเลย นี่ ว่าเข้าไปแล้วที่สำคัญนะตอนนี้กลิ่นควันธูปนะครับแทบจะไม่มีเลยนะ ตัวนี้นะครับเขาจะดูดเข้าไปในข้างในใช่ไหมดูดเสร็จปุ๊บ เขากรองออกมาเป็นอากาศที่ดีนะครับด้านล่างเนี้ยไม่มีกลิ่นธูปเลยนะครับ นี่ เป็นไงนี่ขนาดควันธูปนะที่แบบกลิ่นเยอะๆเลยนะครับก็ยังสามารถดูดได้นะครับแม้ก็ดูดเข้าไปแบบรวดเร็วมากเลย นี่ประมาณนี้ แล้วต่อไปนะครับก็จะเป็นการจุดกระดาษนะครับเรียกรถดับเพลิงให้ผมด้วยนะ มาเปิดเครื่องก่อนจุดไฟเลย มาเอาเผาไปเลยนะ ปึ๊บ รอแป๊บหนึ่งควันเริ่มมาแล้วควันเริ่มมาแล้วเริ่มไหม้แล้ว <laughs> อ่ะลองดูนะครับนี่ก็คือควันที่เกิดขึ้นจากการเผากระดาษอุ้ย มันมาสองฝั่ง งอเป็นตัวยูเลย เห็นปะเขาก็สามารถดูดได้อย่างสบายๆเลยนะไม่รู้ในกล้องเห็นควันไหมฮะ นี่ก็ดูดเข้าไปแบบง่ายๆเลยนะ ผมบอกเลยถ้าควันจากกระดาษนะครับดูดได้ที่เหลือก็สบายแล้วเดี๋ยวผมเผาเพิ่มเผาเพิ่มเผาเพิ่ม เผาเพิ่มเรามีน้ำอยู่ใกล้ๆ เผาไปเลยเผาไปเลย นี่ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามนะอุ๊ย <laughs> ร้อน <laughs> ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามนะครับที่ ใช้เกี่ยวกับควันเกี่ยวกับสารเคมีนะครับก็สามารถดูดได้ทั้งหมดเลยนะครับ ควันที่อยู่ตรงนี้นะครับก็คือเขาจะเข้าไปได้นะ แทบจะทั้งหมดเลยนะครับนี่ก็ดูดปั๊บเข้าไปปะ นี่ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการเทสโดยใช้ตะกั่วในการเชื่อมดูนะผมลองละลายตะกั่วดู จิ้มน้ำยานี่ก่อนโอ เค เอาเลย นี่ ละลายไปเลยนะครับเห็นไหม ดูดได้สบายมากนะครับก็นั่งทำงานตรงนี้ได้ทั้งวันเลยโดยที่ไม่เป็นอันตรายเนาะ นี่เห็นไหมสารตะกั่วมันเป็นสารอันตรายใช่ไหมเห็นไหม ดูดได้หมดเลยนะครับนี่ เป็นไง ผมบอกเลยแค่นี้ผู้ใช้นะครับก็ปลอดภัยต่อการใช้งานมากๆเลย หลังจากที่ผมเทสไปทั้งหมด3อย่างนะธูปกระดาษเผาไฟนะครับแล้วก็มีการใช้หัวแรงละลายตะกั่วมาดูกันครับว่าไส้กรองของเรานะครับจะมีลักษณะยังไงบ้างมาดูเลยมา นี่ผมเปิดแล้วนะนี่ วิก็ไม่แย่นะครับเห็นไหมก็มีพวกเศษเขม่าวควันนะครับนี่เห็นไหม เป็นรอยเป็นรอยเป็นร่องเป็นร่องอยู่ นี่ข้างล่างนะครับก็ยังอยู่ดีอยู่นะ ไม่มีอะไรแบบว่าดูดำปี <laughs> นะครับโอเค นี่เดี๋ยวไส้กรองผมถอดอีกอันนึง จึ๊บ จึ๊บ เห็นไหมไม่มีอะไรนะครับยังปกติดีอยู่ ก็ถือว่าเมื่อกี้ก็ควันค่อนข้างเยอะนะครับนี่ อ่ะเราใส่กลับเป็นที่เดิมนะครับ ปึ๊บ เปลี่ยนไส้กรองก็ง่ายใช้งานก็ง่ายนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถแอดไลน์ @ULKA กันมาได้เลยนะครับสินค้าตัวนี้นะครับก็เกิดจากที่ผมต้องการให้ช่างของผมนะครับเชื่อมงานหรือบัดกรีวงจรได้ตลอดเวลาโดยไม่เป็นอันตรายนะครับซึ่งตัวนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากๆเลยแล้วผมดูแล้วว่าอะไหล่ทุกตัวผมสามารถดูแลลูกค้าได้แล้วผมยังมีไส้กรองขายให้อีกด้วยนะครับผมค่อนข้างที่จะเชียร์มากๆเลยนะครับสำหรับงานที่ต้องใช้เกี่ยวกับเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรนะครับนี่เลยตัวนี้ตอบโจทย์จริงๆ ULKA 150 ครับผม